สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ 24 มกราคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และที่ขาดไม่ได้ค่ะ อัปเดตจาก ECMWF และ GFS แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้ลมหนาวกำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ทำให้มีเมฆมากกับมีลมแรงค่ะ และก็มีฝนบางแห่ง อุณหภูมิจะลดลงนะคะ 3-5 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้มีฝนประมาณ 60% และมีฝนตกหนักบางแห่ง และคลื่นลมแรงด้วยค่ะ โดยเช้านี้นะคะมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองในอ่าวไทย และแนวจังหวัดราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพรค่ะ และในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเริ่มมีคลื่นกระแสลมตะวันตก พัดผ่านภาคเหนือ ทำให้มีฝนฟ้าคะนองค่ะ และจากนั้นจะพัดผ่านไปทางภาคอีสานในวันถัดไป รอตั้งรับนะคะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ในวันที่ 24 และวันที่ 25 มกราคม มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกแล้วค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก มีอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลง 1-4 องศาเซลเซียส สำหรับภาคใต้ในวันที่ 24 ถึงวันที่ 27 มกราคม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง ที่พัดปกคลุมจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ทางตอนล่างของภาคมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น บริเวณอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร บริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ และสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตก วันนี้ค่ะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และขอให้พี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้ที่อยู่อาศัยในบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายค่ะ จากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 27 มกราคมค่ะ และในช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 31 มกราคม มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบน มีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ประกอบกับในช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 มกราคม คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก จะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ค่ะ และตอนนี้ค่ะ อัปเดตจาก ECMWF และ GFS ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 29 มกราคม ลมหนาวกำลังค่อนข้างแรง ลงมาปกคลุมตอนบนค่ะ ทำให้มีเมฆมากกับมีฝนในช่วงแรก เน้นใกล้ทะเลนะคะ ก่อนที่อุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียส และในช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 มกราคม จะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกจากพม่าผ่านตอนบน ทำให้มีฝนในภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ จากนั้นในวันที่ 30 31 มกราคม และ 1 กุมภาพันธ์ ลมหนาวจะอ่อนกำลังลงค่ะ แต่อากาศก็ยังหนาวเย็นต่อเนื่องจากลมตะวันตก จะมีลมหนาวระลอกใหม่ค่ะ จะลงมาในช่วงวันที่ 6 ถึง 7 กุมภาพันธ์ รอตั้งรับนะคะ ข้อมูลพยากรณ์อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย